ครับผม สวัสดี อีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นับถือทุกท่านก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ก็ เป็นแนวทางหนึ่ง กย โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน เอกตา ท่านก็ แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยบน ก็แนวทางที่ พาพันมาก็สรุปพันนะท่านผู้ชม สามสามหกก็พัน ศูนย์ สี่หนึ่ง ก็พัน แปดหกเจ็ดก็พัน แล้วก็ วิ่งตัวเดียวเก้านะในท่านใหม่นี่ก็ เบ่งปันเก้า เบ่งปันเก้าตัวเดียว แนวทาง สิบ สิบหน่วยบน ตัวเดียว ต่อไปครับ ใบนี้ ใบนี้ก็ เป็นแนวทางท้า แบ่งปัน ชุดล่าง หนึ่งสอง สองหนึ่ง สามแปดแปดสาม ศูนย์แปดแปด ศูนย์นะ ก็ แบ่งปัน แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปัน ถานะท่านถาเจ้าของข้อมูล แบ่งปันหกคู่แนวทางสองตัวล่าง จากแปลกสูตรนะท่าน จากแปลกสูตรนะ แปลกสูตร ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็ ชุดดับบนสองตัวถา ถาแบ่งปันชุดดับบนสองตัว ก็แบ่งปันดับคู่ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด แปดเก้า แล้วก็หกเก้า เก้าหก ศูนย์หก หกศูนย์ สองสี่ สี่สอง สองหก หกสอง ก็แบ่งปันรวมสิบสองชุดนะ สิบสองชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับท่านใบนี้ ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทาง คัด ชุดสามตัว นางฟ้า อัศจรรย์ ก็คัด คัดหลักหน่วยนะท่านคัดหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบ และก็หลักหน่วยนะท่าน ก็คัดเหลือไม่กี่ชุดนะท่านผู้ชม หลักหน่วยนะหลักหน่วย ของนัน พาอัศจรรย์ก็ เจ็ดแปดเก้า แล้วก็ท่านนี้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ก็ชนเจ็ดนะชนเจ็ด ชนเจ็ดตัวเดียวนะชนเจ็ดตัวเดียวก็ คัดเหลือช่อง เจ็ดนะ หลักหน่วย ห้าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ด ห้าหกเจ็ดหกหกเจ็ด และก็เจ็ดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดนะท่าน ก็แปดชุดนะ คัดแล้วเหลือแปดชุดนะท่านผู้ชม โดยหลักหน่วย เจ็ดนะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดั่งเม็ดทราย ดั่งเม็ดทราย แบ่งปันแนวทางบนวิ่งนะ วิ่งแบบสามตัว วิ่งแบบสามตัว ก็ แบ่งปัน สามสูตรนะสามสูตร เราไปชมสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้านะ สูตรที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะสูตรที่สอง ก็แบ่งปันสองสามสี่ สูตรที่สองก็แบ่งปันสอง สามสี่นะ แล้วก็สูตรที่สาม ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ก็แบ่งปันสามสูตรนะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง สามสูตร สามสูตรก็ชูนชูนสอง ชูนสอง ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลที่แบ่งปัน ก็ เคปหน้าจอได้นะท่านเคปหน้าจอได้ สามสูตรนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหน่วยบน ก็แบ่งปัน สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ตัว ในทางที่แล้วสองสามสี่ห้า หลุดนะ แนวทางที่แล้วหลุด ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหกเจ็ด แบ่งปัน สี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ท่านขุนพี่พร ขุนพี่พรนะ แบ่งปันแนวทางดับล่าง ดับล่างเหลือเด่นนะ ดับเหลือเด่น ก็แนวทางที่แล้วผ่าน ดับไปแล้ว ดับไปแล้วศูนย์ ศูนย์ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ดับไปแล้วหกตัวเหลือสี่ตัวพันสองนะพันสอง แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน แบ่งปันเด่นศูนย์หนึ่งสองห้า ศูนย์หนึ่งสองห้านะ ก็ดับไปแล้ว ดับไปแล้วสามสี่หก เจ็ด แปดเก้านะดับ ดับหกตัวเหลือศูนย์หนึ่งสอง สองห้าครับท่านผู้ชม ก็ แบ่งปันดับหลายสูตรนะท่าน แปดนะ แบ่งปันดับแปดสูตร ก็เหลือศูนย์หนึ่งสองห้า ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มเต็มรวมสิบหน่วยล่าง เต็มรวมสิบหน่วยล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม จากฝั่งขวาไปซ้าย เจ็ดตัวหรือว่าแปดตัว หรือว่าเก้าตัว ก็แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันเต้นแปด เต็มเจ็ดเต็มหกเต็มห้าเต็มสี่เต็มสองเต็มหนึ่งเต็มเต็มศูนย์นะ แปดเจ็ดหกห้าสี่สองศูนย์นะ ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดเต็มเป็นแนวทางนะ ก็แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็มศูนย์สองแปด ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วย แนวทางสิบหน่วย ก็แนวทางครบสิบหน่วยแบบหกตัวนะท่านผู้ชม สิบหน่วยบนนะ ก็ส่วนนี้ก็เป็น อดีตนะ สรุปผ่านครับท่าน ผ่านนะผ่านครบนะ หกตัว ในท่านใหม่นี้ครับท่าน แบ่งปัน หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกตัวเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม แนวทางครบล่างนะแนวทางที่แล้วก็หกกับเจ็ด นะ แนวทางครบบนนะท่านครบบนนะ ครบ สอนอบนนะสอนอบน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ จับคู่ เอ็กซ์ เจ จับคู่ เอ็กซ์ เจ ก็แบ่งปันสองเที่ยวนะท่าน สองเที่ยวสี่แปดห้าสามหกศูนย์ไม่ชุน สองเที่ยวสิบหน่วยบน จับคู่นะ จับคู่ก็ แปดสามแปดหก แปดศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่ศูนย์ห้าสาม ห้าหกห้าศูนย์ รวมเก้าชุดนะรวมเก้าชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ข้อมูลที่แบ่งปัน อย่างเร็วนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ ใบนี้ก็ท่านเยิ้มนะเยิ้มเนาะแนวทาง เด่นบนแบบสี่ตัว อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างครับท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่ห้าหกนะ สามสี่ห้าหก แนวทางที่แล้วก็ ผ่านหลักร้อยนะผ่านหลักสิบผ่านหลักร้อยสิบหลักสิบหลักสิบ แนวทางที่แล้วก็แปดหกเจ็ดก็ผ่านแปดนะผ่านแปด หลักร้อย ขอบคุณมากครับข้อมูลนะที่แบ่งปันต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เยิ้มอีกหนึ่งแนวทาง ดับสิบนะท่านดับสิบ ก็แคปหน้าจอได้นะแนวทางที่ผ่านมาก็ มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับหกนะ ดับหกตัวเดียวเนาะ ดับหกตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็ดับเจ็ดดับสามดับศูนย์ดับดับแปด ก็มีหลุดบ้างนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหก ดับสิบบน ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางใบนี้ครับ เยิ้มนะ เยิ้มอีกหนึ่งแนวทาง แนวทางดับ ดับคู่สองดับสิบหน่วยล่างตัวเดียว อดีตก็มีผ่านมีหลุดนะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นี้ แบ่งปัน ดับ ดับศูนย์นะดับศูนย์ อดีตก็ดับผ่านนะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์หนึ่งตัวนะ ขอบคุณมากครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับแนวทางเด่นล่าง เด่นล่างแบบสองตัว ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ มีผ่านมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันสี่ห้า แบ่งปันสี่แล้วก็ห้านะ ก็แบ่งปัน แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วสองสามก็ผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่กับห้า ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชุดสามตัว นา ตัวเดียวบนนะท่าน นาก็แบ่งปันตัวเดียวบนศูนย์ทีนี้ก็จับชุด สามตัวด้วยศูนย์นะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้ท่านก็แบ่งปันหลายชุดนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศู ย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด นะท่าน ศูนย์สามเก้า นะท่านก็ไล่ไปเนาะ เคปหน้าจอได้นะท่านไล่ไปโน่น ศูนย์แปดเก้า โน่นนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็น กำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม